เกษตรกรผสมผสาน เพื่อนๆเป็นผู้หญิงทำสวน พาเพื่อนมาเข้าสวนฟักทองมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งสะพายอยู่นี่คือถังสีดพ่นไล่แมลงจ้ะยายทองจะสีดพ่นด้วยสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาเป็นรากไม้เนาะจ้ะยายทองหมักไว้หมักใส่กากน้ำตาลแล้วก็หมักใส่ผักสะเดาแล้วก็ใบสาบเสือแล้วก็บอระเพ็ดอีกหลายๆอย่างนับบ่ถ้วนเพื่อนๆพืชผักผลไม้แบบยายทองหมักสมุนไพรแบบนี้ไหมจ้ะเอามาสีดพ่นเพื่อไล่แมลงเพราะว่าสมุนไพรอันที่ยายทองว่าเขาเป็นรากไม้นี่เขาจะกำจัดหนอนได้จ้ะกำจัดหนอนได้ แล้วก็น้ำของเขานี่อย่าไปเทลงน้ำเนาะจ้ะเนาะกำจัดหนอนได้แน่นอนแล้วก็กำจัดแมลงได้แน่นอนจ้ะพิสูจน์มาแล้วแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเฮาพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วยายทองก็เลยได้นำมาหมักไว้เพื่อจะมาสีดฟักทองเนาะจ้ะฟักทองก็สิประมาณส่ำนี้แหละจ้าฟักทองอายุสี่สิบห้าวันเพื่อนๆล้มพุ่มเท้าเครือเลยเด้จ้ะล้มพุ่มเท้าเครือแล้วรอบต่อไปคือใส่ปุ๋ยหมักนะจ๊ะเนาะรอบต่อไปยายทองก็สิเอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วก็จบแล้วก็บ่หดน้ำได้จ้ะเลิกหดน้ำแล้วปล่อยน้ำมาอย่างเดียวเพราะว่าทางหดน้ำยายทองจะเป็นทางลากสายยางต่อไปเครือเขายาวนี่เขาก็ลากสายยางบ่ได้คือปล่อยน้ำเขามาตามร่องอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะปล่อยน้ำเขามาตามร่องเท่านั้นอันนี้คือฟักทองอายุสี่สิบห้าวันแล้วจ้านี่เป็นเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆมึงว่ายายทองเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวทำสวนเนื้อที่อยู่ในนี่ประมาณยี่สิบกว่าไร่หมุนเวียนกันปลูกพืชอายุสั้นแล้วก็พืชอายุยาวก็คือยางพาราแต่ว่าบ่มีเวลากรีดเพื่อนๆบ่มีเวลากรีดก็ปล่อยให้เขาต้นใหญ่อยู่แบบนั้นนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นผู้หญิงที่เฮ็ดได้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงที่กำลังทำเกษตรกรคือยายทองกำลังบ่มีไผซอยเหลือเฮาก็ดูแลซอยเหลือเจ้าของได้จ้ะเฮ็ดได้ทุกอย่างท่องไว้เพื่อนๆคนอื่นเฮ็ดได้เฮาต้องเฮ็ดได้นะจ๊ะแล้วก็ท่องแล้วก็ท่องไว้ท่องไว้อีกคำหนึ่งกูบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดจังซี่แม่จ้ะเฮาท่องไว้เพื่อนๆกูบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดท่องไว้เด้อเพื่อนๆในที่สุดเฮาก็ได้เฮ็ดเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงทำสวนเฮ็ดอยู่ผู้เดียวจ้ะเลยไปพูนก็เป็นป่าบักม่วงเพื่อนๆบ่แม่นน้อยดอกที่ยายทองหมุนเวียนเฮ็ดอยู่นี่จ้ะหมุนเวียนทำสวนอยู่ในสวนในป่าในบ้านสวนนี่หมุนเวียนกันอยู่ตลอดทั้งปีจ้ะปลูกเบิดปีเบิดศาสตร์เพื่อนๆมีพืชให้เฮาได้อยู่ได้กินมีพืชผักให้เฮาได้กินตลอดทั้งปีจ้า